อ้าวน้องทำอะไรอยู่ครับ
เล่นเกมจ้า Blox Fruits
เย้ทุกคนครับ วัยรุ่น Blox Fruits ซะด้วยนะประเด็นน่ะโอ้ผลโมจิว่ะมาซูเปอร์แมนด้วยว่ะ
เป็นไงล่ะ ร้าน ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู ดี Shop เธอนี่มีงบ วี สี่ สองร้อยไหมครับ
ฮะไก่ วี สี่ งบสองร้อยเนี่ยขอขอดูเงินหน่อยครับ
สองร้อย
โอเคนะครับมีสองร้อยบาทนะครับทุกคนครับจริงๆไก่ วี สี่ นะครับที่ร้าน ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู ดี Shop พี่อะเริ่มต้นที่สามร้อยนะครับแต่ว่าอ่ะเอาเงินมาแต่ว่านะครับผมปุ่มปิมนะครับมีงบอยู่สองร้อยนะครับงั้น ใครนะครับผมที่จะมาอุดหนุนไก่ตันร้านพี่นะสำหรับเผ่า วี สี่ นะครับพี่จะจัดโปรโมชั่นเผ่า วี สี่ เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวจะมีเผ่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผี โอเคครับมาที่หน้าร้าน ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู ดี Shop นะครับตอนนี้ก็บอกเลยว่าเติมสต็อกทุกวันเติมสต็อกเรื่อยๆนะครับอ่ะสนใจอันไหนบอกได้เลยครับงบสองร้อยเนี่ย
วิพอมนุษย์
อ่าเผ่ามนุษย์นะครับตอนนี้ก็ลดราคาจัดโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเจ็ดวันเท่านั้นนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราจัดเผ่ามนุษย์ไปรีวิวกันหนึ่งไอดี
ไปเลย
ปาดปาดว่าเธอ
ลงจัด
ปาดว่าเธอมองไม่เห็นอะไรเลยว่ะ
เงินเยอะจัด
ปาดเธอ
อะไร
โยรู้จิ๋ว
โอ้
ใส่หมวกแอดมินด้วยนะครับทุกคน
ดีดีอ่ะอยากได้พอดี
อ่ะดูนะครับเป็นผลเสือนะครับแต่ว่ามาร์ทหนึ่งนะมีโยรู้จิ๋วนะครับ ฮาคิ อาร์ จี บี โตกิต้านะครับเงินเก้าสิบสามล้าน
อืม แสนเงินม่วงเลยเหรอ
เงินม่วงสองแสนหกฮะ เฮ้ยมันเกินไปว่ะมันเกินไปว่ะ
โคตรเยอะเลย
โอ้โห
มี ซี ดี เค ด้วยอ่ะ
โอ้เด้งเคียวนะครับ ก็ถือว่ามีของอะไรๆอยู่นะทุกคน อุ๊ย ผลแดงสี่ผลนะครับมังกร คอนโทเวนอมกาวิตี้อ่ะเธอบอกวันนี้ว่าเธอชอบผลปีศาจไหนอะ
ชอบผลกราฟฟิตี้
กาวิตี้นะครับเป็นผลแรงโน้มถ่วงนะชอบผลนี้ใช่ไหมชอบ
ชอบสีชมพูค่ะ
อืมโอ้ยโอ้ย ชอบเพราะชอบสีชมพู โอเคนะครับเดี๋ยวเราแถมให้อีกหนึ่งนะครับก็คือนี่แล้วกันเผ่าไซบอกนะครับเดี๋ยวพี่จัดราคาจัดโปรโมชั่นให้นะครับใครใครที่เห็นคลิปนี้นะเผ่า วี สี่ เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับเจ็ดวันเท่านั้นนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวจัดมารีวิวหนึ่งไอดี
คุ้มมาก
เนี่ยนะส่วนตัวพี่พี่ชอบแบบเผ่าไซบอกนะครับน้องแบบว่าสีฟ้านะครับมีปงมีปีกอะไรเงี้ยนะครับใส่เป็นหมวกแอดมินนะครับทุกคนนะนี่ครับหูเอฟเฟกก็สีชมพูอ่ะพี่เลยชอบดีครับขอดูไอเทมนะครับโอโอเด้งเคียวนะครับรอบนี้ดากอนไทเดนนะครับหมวกแอดมินนะครับประมาณนี้นะครับผลแดงจะเป็นสปิริตแล้วก็เวนอมสองผลเนี้ยน้องคิดว่าผลไหนโหดกว่ากันระหว่างผลวิญญาณกับผลพิษ
พิษ
ผลพิษว่ะคนดูคนดูคิดว่าผลไหนโกงกว่ากันครับพี่คิดว่าบิ๊กมัมนะผลสปิริตนะผลวิญญาณ
เฮ้ยตอนแรกก็กะจะตอบละ
ใครนะครับผมอยากจะมาแวะมาดูนะครับผมร้านพี่นะครับผมไก่ตัน ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู ดี Shop นะครับโอ้โหลูกค้าแน่นทุกวันนะครับเติมสต็อกทุกวันนะครับจัดโปรโมชั่นให้อีกต่างหากเจ็ดวันนะครับรีบมากันนะทุกคนนะคำอธิบายใต้คลิปหรือปักหมุดคอมเมนต์นะครับฝันร้ายเห็นผีฝันดีเห็นผีครับเล่นเกมให้สนุกนะทุกคน